นี่ครับ ครับ ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาที่นาคจะขึ้นหลังช้างแล้ว ตอนนี้กำลังเลือกครับ เลือกต้นใหญ่เห็นตัว
ขึ้นตัวใหญ่ตัว
อืม ประเพณีของ การบวช
ถ่ายรูปไปคู่แน่เด้อ
ของจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็จะมี
ถ่ายรูป โทรศัพท์เราก็ ถ่ายไล่นอนเนี่ย
เริ่มนะครับ ก็บวชนาคปีนี้ก็มี ประเพณีการ แห่ด้วยขึ้นหลังช้างครับ ตอนนี้ช้างอาจจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แต่มูลค่าตัวละสามล้านบาท นะครับ
สาวเยอะมากครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ มีการโปรยทานไปด้วยครับ แล้วก็ โปรยทานครับ ก็จะแห่จากวัดแล้วก็รอบหมู่บ้านแล้วก็กลับมาที่วัดเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ประเพณีของแต่ละหมู่บ้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มทำพิธี บวชนาค ขึ้นหลังช้างแห่เริ่มจากวัดรอบหมู่บ้านแล้วก็มาจบที่วัดเหมือนเดิมนะ เป็นการเสร็จพิธีในการแห่นาคพรุ่งนี้เช้า ออกบวชตั้งแต่ตีห้า จบพิธีตักบาตรพระใหม่ก็จบครับ อ่าตอนนี้ก็ใกล้ถึง เริ่มการแห่นาคครับ ก็เริ่มเคลื่อนขบวนครับ นำโดย พระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูปแล้วก็ พ่อนาคครับ ตามด้วย ช้างของนาคอีก ตอนนี้ช้างเป่า เป่าลมครับ เล่นฝุ่นเลยครับเริ่มอารมณ์ไม่ดีอากาศร้อนนะ ช้างเริ่มอารมณ์ไม่ดีครับไล่ครับ
ตะไลเด้อตะไลอย่าไปไกลเด้อ
อ่าครับไว้ใจไม่ได้นะครับ กูใช้เอาขี่รถไปเนาะเนาะ
เอาไว้เมื่อกี้มันเป็นอย่างไร
อ่าเริ่มแล้วครับแห่ออกจากวัดครับ ก็จะแห่ไปรอบหมู่บ้านนะครับ ก็แห่รอบหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยครับคือมาแห่รอบโบสถ์สามรอบครับ ก็โบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จนะครับแต่ว่าแห่ตามประเพณีรอบโบสถ์สามรอบ ก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับพิธีการแห่นาคในวันนี้ครับ ก็สวยงามครับ ก็ติดต่อแห่นาคได้ที่บ้านบิงทลาดครับ หมู่บ้านช้างแฝดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ